บ่ตาตูนนี่วาตูนเด้วบ่ตูนอ้นบอ้นบออนบอเมนตูนบวมนอ้นโอ้อนพน้อกระเดียวว่าวตูนฮะเนาะพี่น้องเปิดภาพมาก็อยู่ทางฮงแฮมเบียงไซเซโปนพี่น้งเนาะ ผักอยู่นี่คือเก่าพี่น้องก่อนเดินกะการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด็ซีเบอร์สกูสกคนบอว่าชีอยู่ในต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรคือเกาพี่น้องกำลังเตรียมโตเดินทางไปบ้านน้องเน็ตพี่น้องก่อนที่เฮาสิไปกันหาห้องข้องกันพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำกัน หานะเราะซื้อกับข้าวกับนาวในตลาดก่อนนะเราปูเครื่องคองทั้งอาจารย์ลาวาตั้เต็มรังด๊อดไปแล้วนะมนะาไปแจกสาวเมืองในโบนเราเนาะนะ ลังออกจากโรงแรมเมียงชัยไปซื้อเข่าสบายใจกับจานลาวทั้งมาหน่อยกับบัวพรวยังบ่ทันตื่นอยู่พี่น้องเลยออกมหาซื้อเข่ารอเพคนกันกําลังอาบน้ามีมั้ยเจาะทันทางไม่เนาะพี่น้องเลยไปประตูดไปก่อน

ไอ้บอฉันึงเดงมเด้งมาวโคกปวดเจาะเห็้ไปมามามอ้อทอยได้หนิเอาบอกไรจิพาก็จข่อยทอยได้ออจารยนนะจิพายขอยทอยไอ้ตอ่ะพี่น้อง6มูเป็นกับพี่น้องไอ้คันมาใช่ปนนี่สัญลักษณ์เลิศนี่พี่น้องเลยหมูในกระท่อ ห้ยใ,ใจออกอยู่วะเนาะปิดเปียกเป็นรอยมันจัะจอดที่แอาจารย์เขาแล้ว,ลวเบิร์กชัดปลาพี่น้องเลยจอดนี่บอกลงหาซื้อกับเขากับน้าก่อนพี่น้องเลยไปพี่น้องเลยป๊อ,อปปลาไงจ้านเะพิร์กแน่ปลานะ ยายเอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อปลาหยังนี่นะปลาเอิร์ปลาเอิร์ปลาเอิพี่น้องยายยมามื้อนั้นกบ่ยาวสัตว์ปลาหลายพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้บ่มีเออตอนนนนีบ่ปลายงอันนี้ปลาหนังปลาูมาบ่แม่นปลาสบายบ่ปลาบึกปลาบึกอ๋อปลาบึกน sao ซาวนะแฮงอ่ะตอนนี้มันเออน้องอ่าแม่ไปเด้อมาเด้อกิน ทางไง่ายนะบอตูนนี่วาวตูนเด้วยวาวตูนอ้นมาอ้นมาสิโอ้อ้นบ่าวเมนตูนบอก่าวเนตูนอ้นโอ้อ้นพี่น้องกระเดียววาววาวตูนเราตูนกลับลงไปแล้วพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่ไูเนาะแม่ พัจี้ป่อาจาร์พัจี้ปเต๋อป้อยัง้ายังินมากินกับแมนชุดเลยสุดเล้วกินงกินข้าวเหนียวไปเบิ่งห่านขายกับข้าวมีต่พักแต่ยังไ่นะ กัดจะสีเย็นๆพี่น้องเล่นกับเขามาบอไปเอาอยู่นอกบ่ชื่ออยู่นอกบ่เบิดแล้วชุดแล้วพี่ยังมียังบินี่เนาะปี้บอเอ่ต้บินสีบมีแก้วเอาถ้าได้เอาโปรกรมเดียเอาและเอาจัก โอ้เอาจ็กสิบพันก็ได้มชาวคนกินเจ็พันมาฮะเอาเช้าก็ได้ตัวกินห้องท้องเ่เชื่อน้อยกินกินไก่กินกับแม่เออนะ่น้อนี่นีครันไข่ดุนอว่าไข่ดุ เอาลูกแกเอาเููาป้<อ>ลูกเขาได้ไข่ทีได้หัวสีไขลูกหกพันามลูกเช้าบอกสามหกสิบแปดสามสามหกสิบแปดระบหอดเชาเอาไข่ลูกนะ,ะมันเรืออยู่สองพัี่มันนี่สามลูก่ เอาเอาซีได้กัได้เพราะว่ามันจะได้ครบคนี่นสองซีแมนเอาซีกีได้สาาอยสามสิบฮะห้าน่ยามสจะต่นเปเวทีฮะพอบ่เ็นไหมะพอบ่สามิาเบิดื้น้าิเจ็ดสิโอเค

มากับบ <S preach science> <Không> ่อนยาเมื่อวานนี่มีแต่สัตว์ป่าได้เยอะเฮ้ยเอ้ยมือไอ้ไอ้บ้าฟิตที่น้องก็เทิดไอ้ไอ้รอบก้อนเี่นหรือยังเริ่มมือเริ่มมาันน่ะน่ะสัตว์ป่าบ่มีแต่ พักหนาขาหุ่นมีเฮ้ยอาจารย์เห็นผ้าคุมาเชีอเ่เบอาขาจีปัเตบป่ะมาป่ะชื่อว่าอโลป มันมี่เวนร่นี่มันมี่ี่นาะเห็นไเห็นเป็นตอนตอนไ้บัยากาศตลาดตอนจเศร้าใช่เัอากาศก็เย็นเย็นหนาวแหงพี่น้อเหร ตรงแค่ได้ชมเสียนตรงชิปตรงซิป้ปงปาเด้อไปกินกับสมูป้าบอะเด้นินางนี้กันเด้อเอือดท่ามาลองเข้ามาด้วยกันวยระไดยังไป เากินไปนะคับชิญจีงไก่กันปิ้งเท่าไหรปิ้งไก่สิบพันสิบพันชันเยลมี่นะสิบโมงโยยะนะ ออโอเคพบเจอกันมองกินข้าวเนาะพี่ด้อหอข้ามากินข้าวอยู่ในโรงแรมคือเกา่าพี่ด้องลยก่อนจะออกทำภารกิจกองทัพเดินด้วยท่อ chị bị giải thân mày con kỳ nọ mày hoa, hoa sẽ đầy yêu to Anh hòn yêu thoáng, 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 yêu ตื่นแล้วตื่นแล้วปน่น,นัโอเคถ่าทางบอพรกับบาหน้อยลงมากอนพี่นองเลยโอ้อุ่นเนาะข่ามาเยอะนี่อุ่นพี่นองเลยลงมาจะเป็น,นอ,อุ่นดีเ,เลยออกไปนย่งจะอออไปข้างนอกหนาวเลยเบิงกเหน่อยเบิรงกอุ่นอุอ่นแากเบิรงเลสิบเก้าสิบเก Ô dễ bị đi, chị cạo. Tân áo bà nị ngay ngay, chị cạo, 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 chị มาไลยสิขอจบคลิปไปเพียงสำนีเนอพี่น้องเ้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุขูสุขน้นที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางสองมาไลพาลุยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องทงางมาไลกะสิขอโตกินข้าวก่อนพี่น้องเลยพบเจอกันอยู่ที่บ้านน้องเอ็ดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี